สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็พามาดูแปลงหลังบ้านเราเนาะ หลังจากฉีดอะโมเล่ไปแล้วนะครับ เม็ดข้าวก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เม็ดข้าวก็เริ่มมีน้ำนมนะครับ แต่ก็น่าเสียดายนะครับ ปีนี้ ผลผลิตอาจจะไม่ได้เท่ากับสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับ เพราะว่าข้าวมันล้มจมน้ำนะครับ ก็วันนี้พูดคุยเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมนะครับ ปัญหาล้มที่เราทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะครับ เราทำข้าวมะลิยังไงเราก็ต้องเจอล้มนะครับ เจอเรื่องนกเม็ดดำเม็ดลายนะครับ แต่เราอาจจะมาพูดถึงเรื่อง <coughs> การหว่านข้าวหนากับการหว่านข้าวถี่ ผมไม่รู้หรอกว่าคำว่าหนาเนี่ยมันหนาเท่าไหร่สำหรับพวกท่านเรียกว่าหนาสำหรับตัวผมอะหนาก็คือ สองจุดเจ็ด ไม่เกิน สามสิบ โลต่อไร่นะครับ อันนี้เรียกหนาของผมนะครับ ไม่เกิน สาม ถังต่อไร่เรียกว่าหนานะครับ ก็คือ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ โลต่อไร่นะครับ ข้าวก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เรียกว่า สาม ยี่สิบเจ็ด โลถึง สามสิบ โลต่อไร่ ส่วนท่านไหนที่บอกว่าบางเนี่ย ผมมองในเชิงตรรกะของผมนะครับ ในเชิงตรรกะของผมว่าข้าวหนาเนี่ย มันคือ สาม ถัง ยี่สิบเจ็ด โลถึง สามสิบ โล ส่วนข้าวบางเนี่ย ตรรกะของผมก็คือ บางที่สุดของผมก็คือ ยี่สิบห้า กิโลหรือ สอง ถังครึ่งนะครับ อันนี้เรียกบางของผม ผมไม่รู้หรอกคนไหนจะเป็นยังไงบางหนาเราดูยังไงผมไม่ผมไม่ทราบหรอกนะครับ ผมทราบแต่เพียงว่าหนาบางของผมมันระดับนี้นะครับ <coughs> อันนี้ก็คือแปลงข้าวนะครับ ที่ล้มเลียน้ำราบน้ำหมดแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ผลผลิตดีเท่าที่ควรหรอกครับ ก็คงจะได้เท่านี้แหละครับ ก็เดี๋ยวมาดูมาลุ้นผลผลิตกันนะครับ ว่าผลผลิตที่เราจะได้เนี่ย เราจะได้ไร่ละกี่ถังนะครับ ก็เป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ถามผมว่า <coughs> ผมเล็งผมตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่นะครับ แปลงเนี้ยจริงๆถ้ามันไม่ล้มนะครับ หรือว่ามันไม่โดนฝนมารอบสุดท้าย ข้าวไม่เป็นเรือดำน้ำนะครับ มันเกิน ห้าสิบ ถังอย่างแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ข้าวอยู่ในลักษณะประมาณนี้ก็น่าจะไม่หลุด ห้าสิบ ถังนะครับ ก็คือหมดเนี่ยสี่ไร่ใช่ไหมครับ สี่ไร่เนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณ สามเกียนไม่น่าขาดนะครับสองเกียนสามเกียนเนี่ยไม่น่าขาดนะครับเพราะว่าข้าวมัน จะได้แต่ข้างบนนะครับคุณดูนะครับข้าวที่ล้มเนี่ย เราเกี่ยวเนี่ยเราจะได้แต่ผิวบนนะครับส่วนข้าวที่ล้มจมน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นขี้รีบนะครับหรือว่าเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีแก้ปัญหาของข้าวที่เรามองว่ามันล้มแบบนี้เราควรจะแก้ปัญหายังไง สำหรับตัวผมเองผมมองว่าเราควรจะ ทำให้มันช้าลงนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูแปลงที่เราทำช้าทำล่านะครับมันจะไม่มีอาการล้มนะครับส่วนคนที่ทำเร็วนะครับหรือว่าผมทำเร็วเกินไปเนี่ย หรือว่าไม่ได้ทำเดือนสิงหาเนี่ยยังไงก็ล้มแบบนี้หมดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูแปลงต่อไปนะครับ
ก็มาต่อกับมะลิ นาหวานแห้งนะครับ แปลงนี้ก็นี่นะครับลักษณะอาโมเล่ที่ควรจะฉีดก็คือข้าวอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือเมล็ดปิดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับเป็นนาหวานแห้งนะครับแล้วปั่นกบนะครับ ลักษณะข้าวก็จะประกายสีทองออกแบบนี้หมดแล้วนะครับสังเกตดีๆสิครับว่าเราเห็นความแตกต่าง อะไร จากข้าวตรงนี้แล้วก็ข้าวตรงอันแรกเมื่อกี้นี้ ความแตกต่างก็คือ ข้าวหวานแห้งเนี่ย รวงใหญ่ ใช่ไหมครับ หว่านข้าวในอัตราเท่ากันนะครับ ไร่ละสามสิบกิโลหรือไร่ละสามถัง นะครับ คุณเห็นอะไรครับ หนึ่ง รวงอันนี้ใหญ่กว่า สอง ข้าวแปลงนี้หนาเท่ากันแต่แปลงนี้ไม่ล้มเลย เห็นไหมครับความแตกต่างระหว่าง น้ำตมกับหวานแห้ง คุณก็พิจารณาแล้วก็เลือก ที่จะมองเลือกที่จะทำ นะครับ ผมทำทางเลือกไว้ให้คุณได้หลายรูปแบบ แปลงนี้ก็เป็นแปลงนาดินทรายนะครับ เป็นแปลงนาดอนด้วยนาที่แบบว่า ไม่มีน้ำวิสัยนะครับ ยกเว้นฝนจะตกเยอะจริงๆถึงจะมีน้ำให้วิทย์นะครับ อันนี้ก็เป็นมะลินะครับ รวงสวยๆนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูเห็นไหมครับ นี่คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ดังปากที่ท่านพิมพ์ไว้ว่า ผมยังไม่เคยเห็นมะลิรวงใหญ่ ยังไม่เคยเห็นมะลิของจริง ยังไม่เคยเห็นมะลิรวงแน่นๆใหญ่ๆผมไม่เคยเห็นหรอกครับ ผมก็แค่เด็กตัวเล็กๆหัดทำข้าวนะครับ จะไปสู้กับมืออาชีพคงไม่ได้หรอกนะครับ
ก็พามาต่อนะครับเป็นแปลงมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับแปลงที่ไม่ได้ไถนะครับแต่เราปั่นเลยนะครับ ลักษณะข้าวก็ตามนี้นะครับ ที่อื่นล้มหมดนะครับแต่นาหว่านแห้ง ปั่นเข้าตื้นๆก็ไม่ล้ม คุณเคยสงสัยไหมครับว่ามันเกิดจากอะไรทำไมข้าวนาหว่านแห้งหรือว่านาปั่นเนี่ย มันถึงไม่ล้ม ทำไมนาหว่านน้ำตมเนี่ยมันถึงล้ม ผมก็จะตอบเลยนะครับว่านาปั่นเนี่ยที่มันไม่ล้มเนี่ยเพราะว่ามันปั่นแล้วดินกบ ลากแผ่ได้ทั้งซ้ายและขวาขึ้นบนลงล่าง ส่วนนาหว่านน้ำตม ทั้งมีจำนวนที่หนาแล้ว ทั้งการขึ้นทุกเม็ดแล้ว ทั้งการเบียดเสียดแน่นแออัด แถมยังอยู่บนเลนไม่ได้อยู่ ใต้ดิน ลากแผ่ลงได้แต่ข้าง จึงทำให้ข้าว ที่หว่านน้ำตม มักจะล้มหรือว่าปลูกข้าวชนิดพันธุ์สูงไม่ได้ หว่านแห้งย่อมได้ดีกว่านะครับแต่ มันจะดีในที่นี้ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนข้าวคุณ ว่าคุณหว่านหนาหรือหว่านบาง หนาของผม ก็คือสามสิบโลต่อไร่หรือยี่สิบเจ็ดโลต่อไร่ บางของผมก็คือไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าโลต่อไร่เรียกว่าบาง นะครับฉะนั้นถ้าอยากได้ผลผลิต อยากได้เมล็ดข้าวสวยๆ ไม่ล้มไม่จมน้ำ แบบนี้ มะลิหนึ่งศูนย์ห้า ก็ลองพลิกแพลงดู ส่วนเมล็ดดำก็คือแมลงเหล่านี้ แปลงนี้ขอบอกก่อนว่ายังไม่ได้ฉีดอะโมเล่เลยนะครับ ก็เพราะว่าคิวยังไม่ว่าง นะครับ ข้าวก็อยู่ในลักษณะประมาณที่พวกท่านเห็นอยู่อย่างนี้ น้ำก็ยังมีเฉาะแฉะนะครับ ข้าวแบบนี้สามารถปล่อยน้ำเฉาะแฉะหรือว่าชื้นๆได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องขังน้ำแล้ว ถ้าข้าวงวยแบบนี้นะครับนี่นะครับข้าวงวยแบบนี้ปล่อยน้ำได้เลยนะครับนี่ ลักษณะข้าวนะครับถ้างวยแบบนี้ปล่อยน้ำได้เลยนะครับ ถ้าท่านปล่อยได้ขอย้ำนะครับการปล่อยน้ำสามารถปล่อยได้เลยถ้าข้าวงวยแบบนี้นะครับงวยแบบนี้เนาะนี่ถ้างวยแบบนี้ปล่อยได้เลย แต่ถ้าปล่อยไม่ได้จบครับ จมน้ำเหมือนของผม สามสี่ แปลงแน่นอนไปไปดูแปลงต่อไปครับ ก็มาต่ออีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงต้นประดู่เนาะ แปลงนี้ก็เหมือนเคยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าข้าวที่มันล้มหรือว่าราบน้ำเนี่ยมันเกิดจากแปลงที่เราหว่านน้ำตมหรือว่าทำน้ำตมนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตมสำรวย หรือว่าจะเป็นน้ำตมปานีบ คือไอ้พวกนี้จะล้มหมดนะครับการที่เราทำน้ำตมเนี่ยจะล้มทุกแปลงนะครับล้มล้มราบน้ำแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะเสียหายผลผลิตตอนนี้ผมไม่คาดหวังหรอกนะครับไร่ละห้าสิบถังเนี่ยจะถึงหรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นข้าวดำน้ำไปหมดแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าเราไม่อยากให้ข้าวล้มเนี่ย เราต้องหว่านแห้งนะครับหว่านแห้งแล้วปั่นกบหรือว่าหว่านแห้งไถกบแต่คุณจะหว่านแห้งไถกบหรือว่าปั่นกบเนี่ย เราจะทำยังไงให้ข้าวเราเนี่ย มันถี่เหมือนการทำน้ำตม นะครับเพราะว่าการทำน้ำตมเนี่ย เราจะได้ข้าวที่รวงอยู่ปานกลางนะครับก็คือไม่ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ไม่เล็กเกินไป แล้วเมล็ดเนี่ยมันจะซ้อนมันจะถี่มันจะยัดมันจะไม่เหมือนนาหว่านแห้งนะครับนาหว่านแห้งรวงมันจะไม่ซ้อนไม่ถี่นะครับเนี่ย ก็ลักษณะข้าวมันจะล้มอย่างเงี้ยนะครับรวงมันจะมีแต่รวงทั้งนั้นเลยนะครับ และลักษณะที่เราปล่อยน้ำได้ประมาณนี้ปล่อยน้ำได้หมดแล้วนะครับจริงๆเราปล่อยได้หมดแล้วแต่เราไม่รู้จะไปปล่อยไปไหนนะครับเพราะว่า น้ำมันไม่ยุบนะครับแล้วฝนก็ตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับฉะนั้น เราก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าผมเคยบอกแล้วว่าอย่าไปซีเรียสถึงเรื่องผลผลิตมากนะครับเราสามารถคำนวณได้ว่าเราจะเอาไร่ละกี่ถัง นะครับถ้าเราไปซีเรียสมันมากเราก็จะเครียดเองนะครับก็ไว้เริ่มกันใหม่ปีหน้านะครับปีนี้เรารู้แล้วว่า ข้าวมันล้มนะครับเพราะว่าเรารีบทำเกินไปปีหน้าเราก็ลองเลื่อนทำให้ช้าลงเดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปที่เราทำเดือนสิงหามันไม่มีอาการอะไรนะครับและมันก็ยังไม่ออกรวงด้วยเนาะ ก็พามาชมแปลงต้นโพนะครับแปลงนี้เป็นแปลงต้นโพเนาะเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแปลงต้นโพ แปลงหญ้ารกที่เราหว่านแห้งไว้นะครับ ลักษณะข้าวตอนนี้ก็ออกรวงประกายสีทองหมดแล้ว กำลังจะเริ่มทำการฉีดอะโมเล่นะครับในลักษณะข้าวแบบนี้นะครับ ก็ดูไว้นะครับว่า นี่แหละครับคือผล ของการที่เราหว่านข้าว แห้งแล้วปั่นกบ มันจะไม่ล้ม นะครับ ข้าวเราจะสวยแล้วก็ไม่ล้ม อัตราที่ผมหว่านแปลงนี้ก็คือ สามสิบกิโลต่อไร่นะครับข้าวแปลงนี้ทั้งหมดเก้าไร่นะครับ ข้าวก็ออกรวงหมดแล้ว ก็ตามกันไปนะครับมันจะไม่เหมือนแปลงหว่านน้ำตมน้ำตมเนี่ยมันจะหว่านข้าวได้เนื้อนะครับได้ผลผลิตดีแต่ มันมักจะล้มนะครับ ถ้าล้มแล้วเราปล่อยน้ำได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าล้มแล้ว เราไม่สามารถระบายน้ำออกได้เนี่ย อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องทำใจแล้วก็รับผลลัพธ์ของมันอยู่แล้วนะครับว่า เราจะเสียหายกับผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเราจะได้แต่ข้างบนข้างล่างไม่ได้เลย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนจะทำนะครับผมก็แค่นำแนวทาง ที่เราควรจะให้พวกท่านเนี่ยปฏิบัติแล้วก็ดูการเหมาะสมของแปลงนาพวกท่านนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณผู้รับฟังทุกท่านนะครับ